ปลาทูจ้ะ ปลาทูน้อย ปลาทูแมวค่ะ เป็นตาแซ่บมากเลยจ้า บักเพกาหรือว่าบักลิ้นไหม้จ้ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ น้องปุ๊กปิ๊กพาแซ่บค่ะ มากับเมนูแซ่บๆ อีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูเพื่อสุขภาพจ้า กินน้ำพริกจ้ะ และกับปลาทู ไข่เจียวชะอม ผักค่ะพี่น้องค่ะ น้ำเต้าจ้ะ น้ำเต้าต้ม แล้วก็ผักบักลิ้นไหม้จ้ะ หรือว่าผักพายจ้ะพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น เพกาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เว้าหลงแล้วค่ะ เพกาค่ะ น้ำพริกกะปิแซ่บๆ ข้นๆ ค่ะ มา มื้อนี้พากินข้าวสวยค่ะ แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ ราดใส่กับข้าวสวยตรงนี้แล้วจ้ะ ปู๊ หิวนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ มาไปด้วยกันจ้า เน้นผักค่ะมื้อนี้ ปลาทูจ้ะ ปลาทูน้อย ปลาทูแมวค่ะ กินได้ทั้งโตเลยค่ะ ทอดกรอบๆ แซ่บค่ะ ซดข้าวคำใหญ่ๆ ค่ะ โซ่ก่อน ไปพ้อบักน้ำเต้าค่ะ มักกินค่ะพี่น้องค่ะ ต้มเพิ่นเปื่อยๆ กินกับน้ำพริกนี่สุดยอดเลยค่ะ เบิ่งค่ะ แกะให้เบิ่ง อุ้ย เป็นตาแซ่บจ้า ถูกใจคนมักกินผักจ้ะพี่น้องจ้า จิ้มกับน้ำพริก แซ่บมาก ผักน้ำเต้าค่ะ มื้อนี้เพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้ก็มาเป็นแพค่ะ ไข่เจียวชะอม อิหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง อ๋อ เป็นตาแซ่บมากเลยจ้า กินแบบนี้ฟินค่ะ ฟินเวอร์เลย หนูคนมักกินผัก กินน้ำพริกค่ะ กระเจี๊ยบลวกค่ะ ใบหน่อข่าอ่อนๆ พร้อมจ้า นะคะ จิ้มน้ำพริกจ้า หน่อข่าอ่อนๆ เผ็ดอยู่ตัวละค่ะ ขนาดหน่อข่าอ่อน เผ็ดๆ หวานๆ ปลาทูจ้ะ เอาก้างออกจักหน่อยก่อนค่ะ มันค่อยจั่งสิกลืนได้ไว คันบ่เอาก้างออกมันสิโดนค่ะ ค่อยสิได้หยำ คำนี้ไหมคะ <laughs> มีสองช้อนค่ะ ราดลงไปจ้ะ อุ้ย น้ำพริกกะปิปลาทูจ้ะ หน่อข่าอ่อนๆ แซ่บๆ ค่ะ ถูกใจคนมักกินผักแฮง ราดลงไปค่ะ มาเด้อค่ะ อย่าว่าบ่เอิ้น กินนำกัน บักเผ็ดจ้ะ หรือว่าบักลิ้นไหม้จ้ะ หวาน แซ่บ ถือว่าเป็นเมนูเปลืองข้าวเนาะค่ะพี่น้อง เปลืองข้าว กินหลาย เบิ่ง <laughs> นั่นนี่บักใหญ่ สิพามากินจั่งซี้โลดค่ะ กินแบบเรียวๆ ค่ะพี่น้องคะ หวาน เรียวอีหลีค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะ อ่อนๆ ไข่เจียว ราดน้ำพริกกะปิ หัวข่าอ่อนๆ ค่ะ จิ้มน้ำพริก หวานๆ เผ็ดแน่หน่อยๆ เข้ากันแฮงค่ะ มันเป็นสมุนไพรค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินได้ก็ดีค่ะ คือต้องสิอันน้ำพริกกะปิกระเด็นเข้าตาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ป๊าด เอาเหี่ยบัดนี้พี่น้อง มาจ้ะ คำจุกๆ แซ่บ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ มันใช้คำว่าแซ่บเปลืองหลายค่ะ เวลาสุกเพิ่นก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ กินดิบ กินสดก็กรอบ น้องปิ๊กมัก ผักกระเจี๊ยบค่ะ <laughs> นี่พริกเกลือ พริกเกลือค่ะ กระเทียมนี่ก็เป็นสมุนไพรค่ะ แซ่บแฮงอีหลีจ้ะ <laughs> ปลาทู ข้าวคำโตจ้ะ หัวเนี่ยแข็งค่ะ บ่กรอบปานใด ลองเบิ่งหัวใหม่ดูค่ะพี่น้อง กินไปกินมาข้าวสิหมดแล้วค่ะ แซ่บแฮงอีหลี ข้าวถ้วยหนึ่งค่ะ กรอบ ว้าย <laughs> พี่น้องมันหลุด ป๊าด จิ้มคำบักใหญ่เลยป่ะพี่น้อง ป๊าด เพิ่นจิ้มให้ปานนี้ก็สิได้กินตั๋วค่ะ มา น้ำย้อย เพิ่นสิมีน้ำเด้อค่ะพี่น้อง น้ำเต้า ต้มแล้วน้ำเพิ่นสิอยู่ข้างในนี่แหละค่ะ คว่ำไว้ก่อนค่ะ ทรงมันบ่ค่อยน่ากินปานใด บักลิ้นผัก บักลิ้นไหม้ค่ะ บักลิ้นไหม้หรือว่าเพกา อันนี้สุกแล้วเด้อค่ะ แซ่บ หวาน เนาะค่ะ มีแต่หน่ออ่อน ข้าวหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่จ้า